รับข่าวสาร เราแล้วค่ะ สำหรับครอบครัวข่าวเด็กช่วงที่ 2 ของเรานะคะ วันนี้พี่โอมจะพาเราไปหา Cat Cafe ค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันในนกกระจิบนิวส์ค่ะ
มาไกล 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 อ้าว สวัสดีครับ โอมและนกกระจิบนิววันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาที่อาณาจักรแห่งแมว ข้างในนั้นจะมีอะไรตามผมไปกันเลยครับ อาณาจักรแห่งแมวก็คือ Pearl Cat Cafe Club คาเฟ่สำหรับคนรักแมว แบ่งเป็นโซนต่างๆ เช่น โซนเครื่องดื่ม โซนไว้สำหรับซาลอนแมว เพื่อนที่ให้แมวมาเสริมความสวยความหล่อกันได้ และโซนสำหรับเจ้าแมวเหมียวที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้ด้วยครับ สวัสดีครับพี่เพชร
สวัสดีคร
ไอัเดียการเปิดร้านนี้นี่มาจากไหนครับ
บ คาเฟ่แมวของพี่เหรอก็ไอเดียง่ายๆเลยก็มาจากน้องแมวก่อนเลยก็คือด้วยความที่พี่เพชรเนี่ยเป็นคนรักแมวมากชอบแมวมากก็เลยได้ไอเดียดีๆแบบนี้ก็คือมีคาเฟ่แมวให้ลูกค้าได้เล่นกับแมวแล้วก็ทานขนมไปด้วย
แล้วแมวที่นี่เนี่ยมีกี่ตัวแล้วก็มีกี่สายพันธุ์บ้างครับ
แมวที่นี่ก็มีทั้งหมด 35 ตัว นี่รวมแก๊งเด็กๆที่เพิ่งคลอดมาด้วยนะ แล้วก็จะมีพวกสายพันธุ์พวกเปอร์เซีย มี exotic shorthair แล้วก็เมนคูน แล้วก็ อะไรกันเยอะแยะเลยอ่ะ <laughs> พี่ก็เหมือนจะจำไม่ค่อยได้
อ๋อแล้วกฎระเบียบของที่นี่ในการเล่นแมวนี่มีอะไรบ้างครับ
กฎระเบียบสำคัญเลยก็ที่นี่สำหรับคาเฟ่ที่นี่อ่ะของพี่ก็ห้ามอุ้มแมวเพราะว่าพี่กลัวว่าน้องแมวเนี่ยจะไปข่วนลูกค้าเพราะว่าน้องแมวต้องเข้าใจนิสัยของน้องแมวก่อนว่าคือเขาอ่ะไม่ชอบโดนบังคับถ้าเกิดเขาเครียดมากๆเขาก็จะดิ้นแล้วเดี๋ยวเขาจะไปข่วนโดนลูกค้าแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเนี่ยพี่ก็เลยมีกฎนี้ขึ้นมาเป็นกฎหลักแต่ส่วนมากก็กฎ basic เนี่ยก็คือตั้งแต่เริ่มล้างมือใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่เพชร
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวน้องโอมไปเล่นกับแมวได้เลยนะตามสบาย
ค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างล่ะครับ แมวแต่ละตัวนี้น่ารักกันใช่ไหมล่ะครับ และครั้งหน้าโอมและนกกระจิบนิวก็ยังเกาะติดอยู่กับที่ Pearl Cat Cafe Club นะครับ แต่จะเป็นเรื่องอะไรจ้องติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้โอมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณน้องโอมมาก ๆ เลยนะคะสำหรับนกกระจิบนิวส์ในวันนี้ และตอนนี้ก็ได้เวลาของบิ๊กโฟกับเด็กอาสาแล้วล่ะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เด็กอาสา สวัสดีครับโฟเด็กอาสาครับสำหรับโฟเด็กอาสาในวันนี้นะครับโฟจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูเพื่อนๆจากชมรมยุวชนประชาธิปไตยอยุธยาอาสากันครับโดยเพื่อนๆกลุ่มนี้นะครับเขาได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างห้องสมุดให้กับน้องๆครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับเพื่อนๆอาสากลุ่มนี้นะครับเกิดจากการรวมตัวกันในชื่อชมรมยุวชนประชาธิปไตยอยุธยาอาสาโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยที่ได้จัดโครงการสานฝันห้องสมุดเพื่อน้องครั้งที่ 2 ที่โรงเรียนวัดห้วยจระเข้เกตอารามอุปถัมภ์อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งโครงการนี้เพื่อนๆได้รวมตัวกันเพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการทำความดีเพื่อสังคมชมรมนี้จะเดินทางไปสร้างห้องสมุดเพื่อน้องตามโรงเรียนต่างๆเป็นประจำทุกปีและในปีนี้ทางชมรมเห็นว่าโรงเรียนวัดห้วยจระเข้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งยังขาดแคลนห้องสมุดและอุปกรณ์การเรียนต่างๆจึงรวมตัวกันเพื่อไปทำความดีด้วยการสร้างห้องสมุดและทำกิจกรรมต่างๆให้แก่น้องๆครับโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแบ่งออกเป็น3ส่วนคือพัฒนาปรับปรุงห้องสมุดโดยเข้าไปทาสีจัดชั้นหนังสือและแบ่งหนังสือตามหมวดหมู่เพื่อให้น้องๆได้เข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมส่วนที่2คือการปรับปรุงสนามเด็กเล่นเป็นการปรับพื้นที่สนามเด็กเล่นและทาสีของเล่นเสียใหม่และส่วนสุดท้ายคือการจัดกิจกรรมเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆครับ นอกจากนี้นะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยจระเข้ยังบอกกับทีมงานครอบครัวข่าวเด็กอีกนะครับว่าน้องๆที่โรงเรียนวัดห้วยจระเข้รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆที่ได้พี่ๆเข้ามาทำกิจกรรมพัฒนาห้องสมุดและสนามเด็กเล่นให้อย่างไรก็ตามท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยจระเข้ยังฝากมาบอกอีกนะครับว่าถ้าผู้ใดหรือหน่วยงานใดสนใจจะเข้ามาทำกิจกรรมให้แก่น้องๆก็ยินดีอย่างยิ่งครับเพราะน้องๆมีความสุขทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่ใจดีเดินทางไปมอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้แก่เด็กที่โรงเรียนครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความดีและก็มอบความสุขให้กับน้องๆในเวลาเดียวกันเลยนะครับยังไงนะครับสำหรับใครที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำความดีหรือว่าได้รับเบาะแสเกี่ยวกับการทำความดีสามารถแบ่งปันกับเราได้ตาม Facebook รายการครอบครัวข่าวเด็กหรือตามที่อยู่ข้างล่างนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของโฟแล้วนะครับไว้พบกับโฟใหม่ในสัปดาห์หน้าในโฟเด็กอาสาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเด็กอาสากับพี่โฟมากๆเลยนะครับ
สำหรับตอนนี้นะครับเราพักสักครู่แล้วกลับมาติดตามเด็กสำรวจในช่วงหน้าครับ
เปิดโลกรับข่าว รับข่าวสาร
สำหรับครอบครัวข่าวเด็กช่วงที่ 3 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาของเด็กสำรวจแล้ว วันนี้ครอบครัวข่าวเด็กมีหัวข้อเกี่ยวกับความสุขมาฝากกันค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องความสุขเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีกิจกรรมอะไรไหมครับที่ทำแล้วมีความสุขครับ
ของพี่ปิงปิงนะคะ ปิงปิงชอบมากเลยค่ะ เวลาที่ได้อ่านหนังสือการ์ตูนในห้องแอร์เย็นๆและกินผลไม้เย็นๆค่ะ
ผมนะครับผมชอบเล่นเกมครับเล่นเกมแล้วก็ ตากแอร์ไปด้วยครับ
ของน้องชิโกะนะคะ อยากวาดรูปค่ะ เวลาวาดรูปของน้องชิโกะนะคะ มีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ
โอ้โห แต่ละคนนะครับก็มีแบบฉบับของความสุขของตัวเองแตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้ปัดก็เลยจะมีข่าวเกี่ยวกับความสุขมาฝากกัน เนื่องในวันความสุขสากลนั่นเองครับ หลังจากที่องค์กรสหประชาชาติหรือ UN นะครับได้ประกาศให้วันที่ 20 มีนาคมของทุกปี เป็นวันความสุขสากล หรือ The International Day of Happiness มาตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมา เพื่อเชิญให้เพื่อนๆสมาชิกทั่วโลก ให้ความสำคัญกับความสุขครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายพื้นฐานของชีวิต และเสนอให้กำหนดเรื่องของความสุขเป็นวัตถุประสงค์สำคัญ ของนโยบายสาธารณะต่างๆ ทั้งนี้องค์กรสหประชาชาติ ได้สำรวจระดับความสุขใน 156 ประเทศทั่วโลกระหว่างปี 2553 ถึง 2555 พบว่าประเทศที่มีความสุข 5 อันดับแรกของโลก ได้แก่ อันดับหนึ่งของโลกคือประเทศเดนมาร์ก อันดับ 2 คือประเทศนอร์เวย์ อันดับ 3 คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อันดับ 4 คือประเทศเนเธอร์แลนด์ และอันดับ 5 คือสวีเดนนั่นเองครับสำหรับประเทศไทยของเราอยู่ในอันดับที่ 36 ของโลกครับ และอยู่ในอันดับที่ 2 ของอาเซียน รองลงจากสิงคโปร์ที่อยู่ในอันดับ 30 นั่นเองครับ
ปัจจัยความสุขที่สำคัญของคนทุกประเทศได้แก่รายได้ การมีงานทำ ความสัมพันธ์ที่ดี และความไว้วางใจกันในชุมชน มีค่านิยมที่เอื้อเฟื้อต่อความสุข และศาสนา สุขภาพกาย สุขภาพจิต ความสัมพันธ์ในครอบครัว การศึกษา และความเท่าเทียมทางเพศและสังคม ส่วนปัจจัยความสุขที่สำคัญในระดับบุคคลได้แก่ การมีสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี มีความมั่นคงในการงานอาชีพและครอบครัวค่ะ
พื้นฐานของความสุขที่ทำได้ง่ายๆและทำได้ทุกวันนะคะ ก็คือการสร้างความสุขในครอบครัวนั่นเองล่ะค่ะ
วันหยุดแบบนี้เพื่อนๆก็ลองชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับ ออกไปหากิจกรรมทำร่วมกันได้นะครับ
ครับสำหรับตอนนี้นะคะเวลาของรายการเราครอบครัวข่าวเด็กก็หมดลงแล้วนะครับขอบคุณเสื้อผ้าผู้ประกาศข่าวจาก CMT ครับ
ค่ะและขอขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆประกอบฉากของเรานะคะ จากอีเกียค่ะ และกลับมาพบกับพวกเราครอบครัวข่าวเด็กได้ใหม่ในวันจันทร์เวลาตี 5:35 นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เปิดโลกรับข่าวสาร เติมเต็มจินตนาการ